สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะกบมีโอกาสมาดูคอนเสิร์ต พี่แอดคาราบาวนะครับ มาเล่นที่สวนน้ำแรบบิทอยุธยานะครับ จัดโดยท่านประธานดิ่งนะครับ จัดเป็นคอนเสิร์ตคาราบาวนะครับ เพื่อการกุศลนะครับสำหรับเด็กยากจนนะครับ ก็ตอนนี้นะกบมาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบริเวณจุดขายของ มีทั้งเก้าอี้เช่าแล้วก็ มีเสื่อปูให้นั่งนะครับ แล้วก็ มีของกินนะครับ วันนี้นักกบ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินหาของกินก่อนครับ ก็ตอนนี้ งานยังไม่เริ่มนะครับ ก็เดี๋ยวนัดเพื่อนไว้6:30นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะเดินดูของกินไปก่อนบางพลางนะครับ ก็วันนี้ เก้าอี้ของการดูคอนเสิร์ตน่าจะไม่มีนะครับ วันนี้ก็เลยมีเก้าอี้ ที่เป็นเก้าอี้สนามนะครับ มาให้เช่ากันนะครับ ก็มีหลายร้านเลยนะครับ มีทั้งเสื่อปูนะครับ แล้วก็ พัดแล้วก็เก้าอี้สนามนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ตอนนี้เวลา6:30นะครับ 6:30แล้วนะครับ หน้าสนามแรบบิท หน้า สวนน้ำแรบบิทนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือบรรยากาศทั่วไปนะครับผม ส่วนบริเวณนู้นนะครับ เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่เปิดให้เข้านะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มีกำหนดการน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับสำหรับเปิด ตรวจสอบบัตรตั๋ว เข้าไปสู่งานนะครับ ตอนนี้ เริ่มทยอยเข้ากันแล้วครับ ที่มารอนี่คือรอเพื่อนกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ เพื่อนๆ แฟนพี่แอดคาราบาวนะครับ มากันเยอะและแยะแล้วนะครับ โอเค นอกจากพี่แอดคาราบาวนะครับ วันนี้ก็จะมีพี่ปูพงษ์สิทธิ์ แล้วก็พี่มารีฮอนน่าพี่ทอมดันดี แล้วก็พี่หงาคาราวานนะครับ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวโปรดติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวนะกบจะพาเพื่อนๆไปชมคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป เข้าจุดคัดกรองก่อนนะครับเนี่ยวันนี้เพื่อนมากัน3คนนะครับ อันนี้โพดอันนี้กรอันนี้นักกบนะครับ โอเค วันนี้มาด้วยกันนะฮะ3คน3สหายพาเพลิน โอเคเดี๋ยว
แลกลิปแบนนิ้วขาวครับ อ๋อแลกแล้ววันนี้เลยเดี๋ยวพี่เตรียมบัตรประชาชนด้วยนะครับ
อ้าวเตรียมบัตรประชาชนด้วยครับผม
ได้พี่ได้ ได้
โอเค นอกจากบัตรเข้างานแล้วนะเตรียมบัตรประชาชนด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงเวทีพี่แอดแล้วนะครับ ตอนนี้ คิวแรกจะเป็นพี่ทอมดันดีนะ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มตรงนะครับ1 ทุ่มตรงทอมดันดีเริ่ม คนแรกเลยนะวันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศของงานการกุศลนะครับคอนเสิร์ตคาราบาวปิดตำนานนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆของพี่แอดและวงคาราบาวนะครับ มา แสดงในวันนี้นะครับ โอเค วันนี้เราแบก เก้าอี้สนามมาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในนะฮะ
เพื่อนเอ้ย ใด ปัจจุบันก็ยังยิ่งใหญ่ฉะนั้น เพื่อนเพื่อนขอให้กำฝีพายคนละด้ำแล้วจ้ำพายไปด้วยกัน มา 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 โอ้ โห เอ้า โอ้ ขอเพื่อนเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้ เอ้า โอ้ โอ้ เอ้า two three four one two three four ทำเป็นรำนาวา พร้อมใจกันก็ปิดบ้านร้านรวง รวมห่วงสวงนาทีนาคา อยากจะเห็นหน้า อยากจะมาดูให้ชัดเจน ต้องตีเขา เมียวานเห็นเธอเดินควงเห็นเธอเดินควงไปกับนายละ
นี่ก็ การแสดงของทอมดันดีได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็อีกท่านหนึ่งกำลังจะขึ้นเวทีนะครับเป็น
เช็คเครื่องอยู่เนาะ
น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญนะครับ ก็จะขึ้นเวทีประมาณ2 ทุ่มนะครับกำหนดการของพี่หมูนะครับ เมื่อกี้พี่ทอมแสดงไปแล้วนะครับ ตั้งแต่1 ทุ่มตรงนะครับจนถึง2 ทุ่มนะครับก็พี่ทอมได้เล่นเลิกไปเมื่อกี้สักครู่นะครับก็ เดี๋ยวน้าหมู
MC ของใครเหมือน
พงเทพกระโดนชำนาญนะครับ ก็กำลังจะขึ้นเวทีนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวน้องกบจะพาเพื่อนๆไปดูเวทีอื่นๆกันบ้างนะครับ
พี่ปูวงแค่พี่ปูวงแค่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ไม่ธรรมดา รักนะหมูหมู ค่ะน้องหมูต้องมาเดี๋ยวเล่นขึ้นมาเลย สวยมาก
ครับสำหรับโซนนี้นะครับจะเป็นโซนของกินนะครับ ก็จะเป็นโซนภายในข้างๆเวทีหลักนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นโซน เดินรับประทานอาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยว กบจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะครับเบียร์ลีโอนะครับ ครับก็สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับ ก็ ด้านนี้ก็จะเป็น ขายของทั่วไปนะครับ ก็จะมีเต็นท์หลากหลายชนิดนะครับสำหรับมา ขายอาหารให้ แฟนๆมาดูคอนเสิร์ตได้ มาช้อปปิ้งแล้วก็กินอาหารกันนะครับ
พี่บอลมายังคะ ตอนนี้กำลังตั้งวงอยู่นะคะเช็คชื่ออยู่นะคะ ยังอยู่อีกนะ ยังเดินหมดนะเดี๋ยวหนูจะลงไปแนะนำว่าบางท่านเนี่ยมาจากต่างจังหวัดแล้วอยุธยาเนี่ยมารวมตัวกันตรงนี้ไม่ได้เดินเข้าไปด้านในเดี๋ยวคุณแม่จะเดินลงไปด้านล่างเพื่อจะข้ามสนามแล้วจะขึ้นไปให้ดูว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะในส่วนของร้านอาหารนะคะก็มีทุกโซนเลยเนาะแล้วก็อาหารของเรามี
สองเวทีนะครับยังไม่เริ่มการแสดงนะครับ ก็ตอนนี้นักกบก็จะขอตัวไปที่เวทีหลักก่อนนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเดินไปไกลขนาดนู้นได้นะครับไกลมากๆเลยนะครับ เวที อีก2เวทีนะครับ ก็ยังไม่เริ่มการแสดงด้วยนะครับ ก็บริเวณโซนนู้นนะครับ ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เหมือนโซนนี้เลยนะ นี่บรรยากาศช่วง3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้หมูพงเทพกระโดนชำนาญมาร้องเพลงนะครับ ตอนนี้เวลา3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ แฟนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ มาเยอะแยะกันเลยนะ ยิ่งดึกยิ่งแน่นครับผม คาราบาวยังไม่มานะครับ ตอนนี้เป็นคิวของพี่หมูนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นพี่มาริโฮน่านะครับ
มีใครจะเป็นลมบ้างมีใครจะเป็นลมไหมคะตรงนี้ใครจะเป็นลม ยกมือค่ะ
อยากลองดู อยากดูดกัญชา อยากเมา
ชอบบรรยากาศแห่งการได้เราได้ไรรวมอกกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใด
ขอบคุณมากครับจากวงมาริโฮน่าครับ
ขอเสียงดังๆให้วงมาริโฮน่ากันอีกหนึ่งรอบขอดังๆเลยค่ะ
มาเอา ผสมกับไฟ
ให้ใครเสียใจ ตัว
ขุนแผน ไม่ปลดหนี้ หมื่นครับ 50,000 50,000แล้วครับตอนนี้ อยู่ 50,000นะครับ 60,000ครับ เอาละครับ 60,000นะครับ 60,000แล้ว มีใครมากกว่า 60,000นะครับ ยกมือครับ ยกมือครับ 100,000 100,000ครับ เอาละครับ เนื่องจากว่าแตะหนึ่งสาม 500,000 บาทนับสามทีครับ เรียนเชิญนะครับ
พี่แอดมาแล้วครับผม เพลงปิดท้ายวันนี้นะครับผม คอนเสิร์ตปิดตำนานแอดคาราบาวและวงคาราบาวนะครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะครับ จบแล้วนะครับคลิปวิดีโอ